จังหวัดบุรีรัมย์จ้ะ
เทพนี่แหละครับ
นครราชสีมา
สกลนคร
ครับ
ศรีสะเกษครับ
ก็ได้กลับอยู่นะ แต่ปีนี้ไม่ได้กลับแต่ไม่ได้กลับมา ตั้งแต่เป็นโควิดนะ ตั้งแต่เป็นโควิดมาไม่ได้กลับเลย
ส่วนใหญ่ถ้า อาชีพบริการอย่างนี้ก็คือจะไม่ค่อยได้หยุดหรอกครับ ไม่ได้หยุดอยู่แล้วครับ
ไม่ค่อยได้กลับค่ะ <laughs> ไม่รู้จะไปไหน ต้องทำงานค่ะ
หลังเทศกาล
เพราะว่าอะไรอะคะกลับหลัง
เพราะว่าช่วงหลังเทศกาลจะลางานง่ายกว่า เพราะว่าที่ตลาดเนี่ยมันรถมันเยอะ รถเยอะ ต้องอยู่อ่าอยู่คอยบริการเขา
กลับครับกลับทุกกลับประจำครับทุกปีมีปีนี้ไม่ได้กลับครับ
ปีนี้ที่ไม่ได้กลับเพราะอะไรอะ
อ่าพอดีผมอยู่ขายของครับ เลยไม่ได้กลับ ก็แล้วก็รถปัญหารถติดด้วยผมขี้เกียจไปอยู่บนถนนนานๆนะครับอ่าตอนนี้ยังไม่มีแผนกลับเลยครับ น่าจะอยู่ยาวๆเลยครับเพราะว่าพอเป็นปกติผมก็ขายของเหมือนเดิมแล้ว
ปีนี้ไม่มีค่ารถ ไม่มีครับ อ๋อไปก็เขาเรียกวันรวมญาติไงเนี่ยว่าวันรวมญาติ เราก็ไป หา ข้าวปลาอาหารมากินรวมกันกับ พ่อแม่ปู่ย่าตายายกันเนี่ยที่มีเหลือนะ แต่ส่วนมากจะตายหมดแล้วล่ะเพราะลุงหกสิบสามปีแล้วเนี่ย โอ้คิดสิบ้านลุงสร้างใหม่ด้วย เมียเขาไปสร้างเนี่ยก็อยากจะไป มันมีบ่อปลาแบบเนี้ยแล้วก็มีต้นไม้ ที่นี่นะที่กรุงเทพ ที่กรุงเทพก็เงียบดีอ่ะ มันไม่ค่อยมีผู้โดยสารหรอก มาก็มาด้วยความจำเป็น มาด้วยความจำใจมาหากินปกติก็อยากกลับบ้าน
ก็คือเขาจะมีมีล็อกหยุดให้ตรงเวรหยุดแต่ถ้าช่วงที่ คืองานแบบนี้มันงานบริการนะครับใช่ไหมครับก็คือมาถึงจุดจุดนี้แล้วบางทีอายุมันเยอะขึ้นนะครับเราผ่านจุดนี้มานานเนอะก็เลยไม่ได้ค่อยมีมีแผนอะไร
ก็นัดทางญาติพี่น้องไว้ว่าเออหลังสงกรานต์จะกลับนะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ไม่อะไรไม่ไม่เป็นไร ต่างคนต่างลาก็มีคนทำงาน
ค่ะ
ถูกไหม อืม
ก็คือทำงานก่อนในช่วงนี้
ใช่ถ้าหลังเทศกาลไปแล้วมันก็ลดลาก็ไม่เยอะเราก็ต้องคอยอยู่บริการเขา
ใจหายเพราะทุกปีมันกลับแต่ก็โทรหาที่บ้านเอาครับวิดีโอคอลหากันเอา
ค่ะ
ก็อาจจะคลายเหงาได้บ้างขอให้เขามีความสุขในวันปีใหม่ครับ ใช้ชีวิตให้ระวังกัน ช่วงนี้ก็ลำบากกันด้วยครับ
อะไรส่วนมากก็คือ ถ้ามันตรงกับเวรหยุดก็ตะเวนไหว้ญาติผู้ใหญ่นิดนึงอะไรประมาณนี้ครับอ๋อคนในครอบครัวผมบอกรักกันประจำอยู่แล้วครับ ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ
อ๋อบอกค่ะ <laughs> คิดถึง ใครครอบครัวพ่อแม่หรืออะไร
อ๋อญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฝากความคิดถึง เดี๋ยวหลังสงกรานต์เนี่ยจะกลับอ่าไปหาอะไรเงี้ยก็พี่สาวก็โทรมาอยู่เมื่อกี้เนี่ย บอกว่าหลังสงกรานต์ก่อนวันประมาณวันที่ยี่สิบ ประมาณวันที่ยี่สิบกลับ ไปก็ประมาณสี่ห้าวันครับ
ก็อยากบอกพี่ๆน้องๆที่อยู่ในบุรีรัมย์นะครับก็คิดถึงนะครับคิดถึง คิดถึงอยู่ อยากจะไปหาอยู่แต่ว่า ก็ให้มันมีจังหวะดีๆให้หาเงินให้ได้พอที่ ก็อยากจะกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยนะ ที่บ้านมีความสุขกว่าทำงานเยอะ ที่บ้านมีความสุข อยู่ใกล้พี่ใกล้น้อง